ดาวเสาร์ย้ายเข้าราศีมีนทำนายดวงชะตา 12 ลัคนาราศี ในทางโหราศาสตร์มีคำกลอนกล่าวว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ ดังนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวตัวแทนแห่งความทุกข์เป็นหัวหน้าดาวใหญ่ฝ่ายบาปพระเคราะห์หรือให้โทษต่อดวงชะตา ดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟแบบไฟสุมขอนดังนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวที่ให้คุณหรือให้โทษแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไปแต่หนักแน่นมั่นคงกินระยะเวลายาวนานโดยจะมีลักษณะการสั่งสมพลังงานมาเป็นระยะเวลานานก่อนที่จะส่งผลแต่เมื่อดาวเสาร์ได้ส่งผลหรือประทุไฟขึ้นมาแล้วก็จะดับลงได้ยาก โดยปกติดาวเสาร์เป็นดาวที่ให้ความทุกข์จะส่งผลให้คนมองโลกในแง่ร้ายเห็นแก่ตัวมีความเห็นในทางที่ผิดเกิดความอาฆาตมีอารมณ์หดหู่เกิดความเครียดคิดมากแต่ในทางบวกของดาวเสาร์ก็มีบ้างคือการให้ความทรหดอดทนต่อสภาพการที่เลวร้ายต่างๆดาวเสาร์จะสอนให้คนรู้จักฟันฝ่าต่ออุปสรรคสอนให้รู้จักรอคอยในช่วงชีวิตของทุกคนต้องผ่านการทดสอบของการที่ดาวเสาร์เข้ามาให้โทษทุกแต่ให้บทเรียนชีวิตหากผ่านพ้นได้จะพบกับความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืน โดยปกติดาวเสาร์ใช้เวลาโคจรในแต่ละราศีเป็นเวลา 2 ปีครึ่งครบ 1 รอบ 12 ราศีใช้เวลาถึง 30 ปี โดยในรอบนี้ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ถึงวันที่ 23 สิงหาคม 2568 จากนั้นระหว่างวันที่ 23 สิงหาคม 2568 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 ดาวเสาร์จะย้ายกลับมายังราศีกุม และหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ถึงวันที่ 12 เมษายน 2571 ดาวเสาร์จะย้ายไปยังราศีมีน และหลังจากวันที่ 12 เมษายน 2571 เป็นต้นไปดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ สำหรับคำทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายจากเหตุการณ์ที่ดาวเสาร์ย้ายไปยังตำแหน่งราศีมีนในระหว่างวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ถึง 23 สิงหาคม 2568 และหลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ถึงวันที่ 12 เมษายน 2571 สำหรับตำแหน่งราศีมีนที่ดาวเสาร์จะย้ายเข้าไปนั้นถือเป็นตำแหน่งวินาศของดวงประเทศไทยและดวงโลกตำแหน่งวินาศเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีมักส่งผลให้เกิดความไม่แน่นอนสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้วางแผนไม่ได้เตรียมการหรือคาดการไว้หรือบางทีก็ให้ผลในแง่ของความอึดอัดความสันโดษการถูกจำกัดเสรีภาพการมีศัตรูลับหรือการเกิดขึ้นของปัญหาที่มองไม่เห็นมาก่อนไม่ได้เตรียมการแก้ไขไว้ก่อนแต่พอมาส่งผลอีกทีก็ส่งผลกระทบค่อนข้างใหญ่และเป็นระยะเวลาค่อนข้างยาวนาน โดยดาวเสาร์หมายถึงการเกษตรอุตสาหกรรมการใช้แรงงานอสังหาริมทรัพย์เมื่อย้ายเข้าสู่ตำแหน่งวินาศผู้ที่ทำงานประเภทใช้แรงงานผู้ที่ทำงานแวดวงการเกษตรอุตสาหกรรมหรือภาคผลิตธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จึงมีโอกาสได้รับผลกระทบมากกว่าอาชีพอื่น สำหรับดาวเสาร์ที่ย้ายเข้าสู่ราศีมีนจะส่งผลต่อคนราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนูดังนี้ก่อนไปฟังคำทำนายดวงชะตาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง วีอาร์ดี ดูดวงกันด้วยนะคะดาวเสาร์เป็นดาวตัวแทนตำแหน่งกดุมภะหมายถึงการเงินรายได้ของคนลัคนาราศีธนูก่อนที่ดาวเสาร์จะย้ายดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งราศีกุมเรียกว่าตำแหน่งสหัชชะส่งผลทำให้เป็นเวลา3ปีผ่านมาแล้วที่ดาวเสาร์ส่งอิทธิพลทำให้คนลัคนาราศีธนูมีปัญหาในเรื่องสังคมการเดินทางติดต่อการเจรจาธุรกิจปัญหาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดโดยในช่วงที่ผ่านมาคนลัคนาราศีธนูมักพบเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความกังวลใจในเรื่องการเงินมีการลดลงของรายได้และมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะรายจ่ายที่มาจากการเข้าสังคมการคบหาเพื่อนหรือญาติมาขอความช่วยเหลือด้านการเงินเป็นไปได้ว่าในช่วง3ปีที่ผ่านมาคนลัคนาราศีธนูมีโอกาสเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆได้พูดคุยกับคนใหม่ๆได้คบเพื่อนใหม่มากหน้าหลายตาทำให้คนราศีธนูมีความทุกข์หรือมีความรู้สึกอึดอัดและต้องปรับตัวเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆให้ได้จึงทำให้คุณต้องมีการใช้จ่ายเงินไปจำนวนมากเพื่อสร้างสถานะตัวตนของคุณในสังคมเพื่อให้คนยอมรับหรือในช่วง3ปีที่ผ่านมาคนลัคนาราศีธนูน่าจะมีรายจ่ายในลักษณะภาษีสังคมทำให้ใช้จ่ายเงินจำนวนมากเช่นการช่วยทำบุญงานวันเกิดงานบวชงานศพเลี้ยงอาหารหรือซื้อของขวัญให้เพื่อนร่วมงานการใช้ของแบรนด์เนมเพื่อสร้างสถานะตัวตนในแวดวงเพื่อนฝูง เพื่อนญาติหรือคนใกล้ชิดเป็นต้นเหตุให้เกิดความทุกข์เขาเหล่านั้นอาจมีปัญหาในเรื่องสุขภาพทำให้คุณมีความทุกข์ใจจากอาการป่วยหรือคุณอาจจะต้องเข้าไปรับภาระงานแทนหรือคุณต้องให้การช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลในระยะเวลาค่อนข้างนาน หรือเกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งกันในเรื่องผลประโยชน์หรือข้อตกลงทางการเงินกับคนใกล้ตัวเช่นถูกเพื่อนขอยืมเงินแล้วเพื่อนไม่ยอมใช้เงินคืนทำให้ต้องทะเลาะกับเพื่อนถึงขั้นเลิกคบหากันหรือคุณต้องไปช่วยญาติหรือเพื่อนค้ำประกันหนี้สินแบบปฏิเสธไม่ได้สุดท้ายแล้วเพื่อนหรือญาติก็ไม่มีเงินใช้หนี้แล้วตัวคุณเองก็ต้องไปรับชำระหนี้แทนหรือเพื่อนหรือญาติมาชวนลงทุนเสนอผลตอบแทนให้อย่างดีแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผลตอบแทนตามที่คาดหวังแถมยังเสียเงินต้นถูกหลอกถูกโกงโดยคนใกล้ตัวส่วนในด้านธุรกิจในช่วงที่ผ่านมาคนลัคนาราศีธนูมักมีปัญหาและความทุกข์ในเรื่องของการเดินทางติดต่อเจรจาธุรกิจที่ต้องใช้เวลานานหรือใช้เงินจำนวนมากซึ่งการเจรจาธุรกิจดังกล่าวนั้นไม่ค่อยมีความก้าวหน้ามักมีข้อผิดพลาดด้านการสื่อสารปัญหาด้านเอกสาร รายได้ผลตอบแทนลดลงโดยเฉพาะรายได้ที่มีลักษณะเป็นงานขายงานในหน้าตัวกลางตัวแทนโดยคุณมีโอกาสถูกยกเลิกสัญญาจากคู่ค้ารายเดิมหรือผิดหวังจากการเจรจาการทำสัญญากับลูกค้ารายใหม่โดยสรุปดวงชะตาของคนลัคนาราศีธนูในระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมามีความทุกข์ใจจากการเข้าไปอยู่ในสังคมที่สร้างความทุกข์สุขภาพของเพื่อนหรือญาติสนิทมีปัญหากระทบไปถึงความทุกข์ใจในเรื่องปัญหาการเงิน ต่อมาเมื่อดาวเสาร์ย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนเรียกว่าตำแหน่งพันธุกระดุมพระพันธุหมายถึงหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายแล้วดาวเสาร์จะส่งอิทธิพลให้คนลัคนาราศีธนูเกิดความทุกข์ใจในเรื่องบ้านรถยนต์ที่ดินทรัพย์สินหรือบุคคลในครอบครัว คนลัคนาราศีธนูจะเริ่มมีปัญหาด้านการเงินอย่างหนักส่งผลกระทบต่อเรื่องความทุกข์ที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน เช่นมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีธนูจะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่เช่นมีการตัดสินใจซื้อบ้านหรือรถยนต์ใหม่แต่ต้องแลกมากับการใช้เงินจำนวนมากหรือต้องมีการแบกภาระหนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถยนต์ที่ค่อนข้างหนักและยาวนานหรือคนลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ทุกข์ใจจากการที่ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยสถานที่ทำงานหรือมีการแยกจากครอบครัวไปอยู่อาศัยเองทำให้ต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นหรือมีเหตุทำให้คุณต้องตกงานขาดรายได้ถูกลดขั้นเงินเดือนไม่มีเงินโบนัสพิเศษยอดขายหรือรายได้จากงานลดลงทำให้คุณไม่มีเงินเพียงพอต่อภาระหนี้ผ่อนบ้านหรือรถยนต์มีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้คนลัคนาราศีธนูต้องพลัดพรากจากบ้านหลังเดิมที่คุ้นเคยหรือถึงคราวซื้อรถยนต์คันใหม่เพราะรถยนต์คันเดิมที่เคยขับมานานเสียหายหนักถึงเวลาต้องซ่อมแซมและต้องเสียเงินจำนวนมากในการซ่อมแซมให้กลับมาใช้ได้แต่ถึงแม้ว่าจะพยายามซ่อมแซมหลายครั้งก็ยังมีความเสียหายอยู่ นอกจากปัญหาด้านการเงินที่กระทบต่อที่อยู่อาศัยแล้วสิ่งที่ต้องเตือนคนลัคนาราศีธนูคือขอให้ระวังปัญหาในเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวผู้ใหญ่ภายในบ้านล้มป่วยแล้วทำให้ต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องการรักษาพยาบาลเป็นระยะเวลายาวนานหรือคนลัคนาราศีธนูจะต้องไปเฝ้าให้คนป่วยเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆทำให้มีความทุกข์ความวิตกกังวลในเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวต้องระวังเรื่องของความแตกแยกความคิดเห็นไม่ตรงกันของสมาชิกในครอบครัวระวังการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างสมาชิกภายในบ้านซึ่งมีต้นเหตุมาจากประเด็นด้านการเงินโดยคุณอาจถูกรบกวนเรื่องการถูกยืมเงินบ่อยๆจากคนในบ้านหรือคนในบ้านนำเงินส่วนรวมไปใช้จ่ายในสิ่งที่คุณไม่เห็นด้วยแล้วเกิดการทะเลาะเบาะแว้งทำให้คนลัคนาราศีธนูอยู่บ้านแล้วไม่ค่อยมีความสุขในด้านการงานระวังความเสียหายของทรัพย์สินโดยเฉพาะคนที่มีธุรกิจกงสีมักมีปัญหากับการทำงานระหว่างคนในครอบครัวมีความแตกแยกของธุรกิจมีหนี้สินจำนวนมากจากการนำเงินไปลงทุนในที่ดินโรงงาน จะมีความเครียดในเรื่องการถูกยึดทรัพย์สินหรือถึงคราวที่คนลัคนาราศีธนูต้องไปแบกรับภาระหนี้สินขนาดใหญ่ของครอบครัวหรือการทำงานหนักแล้วทำให้คุณไม่มีเวลาอยู่ที่บ้านโดยสรุปเมื่อดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนต้องระวังความทุกข์ใจเรื่องของคนในครอบครัวและปัญหาที่มาจากหนี้สินหรือทรัพย์สินชิ้นใหญ่กระทบไปในเรื่องความทุกข์ใจอันมาจากภาระทางการเงิน สำหรับคำแนะนำในการทำบุญเสริมดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์นั้นสามารถทำได้โดยการทำบุญไหว้พระปางนาคปรกซึ่งเป็นพระประจำวันเสาร์นอกจากนี้ยังสามารถทำบุญซื้อที่ดินร่วมทำบุญก่อสร้างโบสถ์วิหารโรงพยาบาลสถานที่สาธารณประโยชน์การไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่หรือการออกแรงไปทำงานอาสาทำงานสาธารณประโยชน์ที่มีการใช้แรงงานเพื่อประโยชน์สาธารณะก็จะเป็นการแก้เคล็ดความทุกข์ยากจากอิทธิพลของดาวเสาร์ได้ ฟังคำทำนายจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง วีอาร์ดี ดูดวงกันด้วยนะคะ